เสนอทรัพย์ของเราออกไปให้ชัดเจนนะคะ เป็นทรัพย์ประเภทไหนห้องขนาดเท่าไหร่มีอะไรบ้างไม่มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสื่อสารให้กับลูกค้าชัดเจนตั้งแต่แรกเนาะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเราสื่อสารไม่ตรงกันนะคะแล้วพอตอนหลังมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราบอกอะค่ะมันก็จะทำให้เราเสียเวลาในการทำงานมาก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีเหตุผลนิดนึงนะคะคือเวลาคุยกับลูกค้าค่ะมันจะต้องมีในส่วนของ ข้อโต้แย้งกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ โต้แย้งลูกค้าด้วยเหตุผลนะคะใช้ภาษาที่ถูกต้องนะคะแล้วก็สุภาพเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับว่า ลูกค้าค่ะเป็นอาจถ้าเป็นวัยเราวัยเดียวกันก็ อาจจะคุยกัน feel เพื่อนก็ได้นะคะจะได้แบบว่า รู้สึกว่าสบายใจในการที่มาปรึกษาเราในการจะซื้อบ้านหลังแรกประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่ม ขายผู้ใหญ่หน่อยนะคะเราก็สื่อสารในรูปแบบที่แบบนอบน้อมนะคะแล้วก็มีกาลเทศะประมาณนี้ค่ะลูกค้าเขาก็เอ็นดูเราแล้วนะคะ